สวัสดีครับแฟน The Lord of the Rings Online นี่เราก็มาทำ quest ของอิงกอร์นะ quest ในคุณบัตร มันเป็นภารกิจ ของอิงกอร์ เราก็มาทำดูลากเลยแล้วกัน มันให้เราขึ้นไปข้างบนสุดอะแต่เราลากข้ามมอนเล่นก่อน โอ้พวกนี้ลากสบายไม่มี archer เลยว่ะ ลากชิวมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี <laughs> เดี๋ยว bug เดี๋ยว bug <laughs> เดี๋ยวล่วงลงไปในหลุม bug เลย up พอดีเลย up เป็นเลเวล28คุณบัตร Mission Slayer เอามันนับเลยได้ไหม มันนับดิฟ อ๋อโอ้จะได้แค่นี้ไง ไม่ได้เบอร์ทูเลยค่าต้อง200ตัวแล้ว ทำไมไม่ได้เบอร์ทู อ๋อต้องอันหน้าเว้ย อันหน้าแม่งค่า400โอเค เดี๋ยวเราเลเวล28แล้วเราอัพไปดีกว่า มี skill ไหม ไม่มี28อ๋อมีอันนี้เพิ่มมา อันนี้เป็น skill เปิดเกาะว่ะสำหรับโดนลุมนะ ก็ cooldown 3 นาที เปิดเกาะเปิดเกาะ ศัตรูที่ตีเราก็จะติด daze ใครมาตีเราก็โดน daze ไปด้วย เป็นเวลา5 วินาที เดสพอ5 วินาที มีไหมธนูไม่มีโอ้สบาย ไม่มีธนูก็ลากทั้งชั้นเลยครับเนี่ย <laughs> ลากทั้งชั้นเลย โอ้สบายเลยตัวตีใกล้ไว้ ออกแบบมาให้ลากโดยเฉพาะดีมาก แบบนี้ก็ชิลแหละครับ มาเลยทั้งชั้นเลยนะ เอ้ยเอ้ยอย่าติดอย่าติดอย่าติดตรงโท ไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้โทแม่งขวางทางว่ะ มาให้หมดนะมาให้หมด มาให้หมด ไม่หมดแล้วว่ะเดี๋ยววางก่อน <laughs> วางหลังเสาเลยกัน วางแม่งหลังเสาเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ ระเบิดให้หมด ยังไม่จบอีกนะขึ้นอีกเหรอโอ้ ต้องขึ้นอีกครับไม่หมดไม่หมด ตายเถอะ มีกี่ชั้นวะเนี่ย ไป มีชั้นที่2มั้งอันนี้ขึ้นไปชั้นที่3แล้ว เฮ้ยทำไมสีแดงหายหมดเลยวะไม่มี monster เหลือละ โอ้มันโหลดใหม่หรือเปล่าเนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเว้ย2มาอีกแล้ว ไม่มี buff อะไรวะเนี่ย Monster use skill to heal itself or ally อ้าวแม่งมี skill heal ด้วย4 5 6เอ้ย7 8 9เอ๊ะมี อะไรไหมหลุดไหม10มากลากไป พวกมากลากไปนะเนี่ย ลากมาลากมาลากมา เอ้ยอย่าตีอย่าตี <laughs> เอ้ยโอ้ลอยไปเลย วางหินได้ สวย นั่นแหละ เรียบร้อย กำจัดจุดอ่อน รู้สึกง่ายง่าย ง่ายง่ายนะ ไอตัวนี้เหรอ น่าจะเก่งสักเท่าไหร่เชียว บึ้มบึ้มแล้วก็ตามด้วยท่านี้เผามัน นั่นแหละร่วงไป เนี่ยเหรอตายเลยเนี่ย หมูมู่หมูมู่ ตายอย่างชิวอ่ะ นี่นะแนะนำให้เล่น Rune Keeper สายไฟนะมัน <laughs> วางหินอย่างเดียวเลยเนี่ยวางหินอย่างเดียวเอา skill เดียวเลยแล้วกัน เล่น skill เดียวอ่ะลากๆมาแล้วก็กด heal นะลากๆมาแล้วก็กดท่ามือ heal ไว้ มือ heal ไปเรื่อยลากๆไป อย่าไปแบบลากชน monster นะคือลากแบบพยายามเฉียวๆผ่านๆอะไรเงี้ยให้มันแบบ หวดๆแบบเฉียวๆอ่ะ แล้วพอเราได้จังหวะก็วางทีเดียวบึ้มด้วย skill ไฟ วางไประเบิด ตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยแรงดี มันมีความแรงได้ถึง อันนี้ก็ up ได้เนี่ย อีก 30% นะ ถ้าเกิดยังไม่พอใจก็ up เพิ่มเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ามันก็โอเคนะมันบึ้มบึ้ม2ทีก็ร่วงหมดแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อันนี้ก็ แสดงวิธีการเล่นของ Rune Keeper สายไฟให้ดู
Every weapon is perfect? Good, good.